สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ฝักเก่าๆเดิมๆนะคะ มีดเล่มนี้ได้มาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ ได้มาจากคนพื้นที่นะคะ ด้ามแน่นค่ะ ใบละกันแน่นนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ เฉพาะใบ5 นิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝัก9 นิ้วครึ่งค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งขนาดพกพานะคะ สันมีดหนานะคะ หลวงพ่อรุ่งเล่มนี้ตะกรุด16 ดอกนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝักเก่าๆเดิมๆนะคะ ฝักรอยแตกธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ตะกรุด 16 ดอกนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 สุภาพรขอบคุณค่ะ